สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวมาพามาดูบอนสวยๆของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี นะ ป้าแมวส่งจัดส่งให้ฟรีนะคะจัดส่งให้ฟรี ทั้งโอนและแบบปลายทางนะคะ เอฟ ซี จัดส่งให้ฟรีค่ะ ถ้าซื้อสามต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีจ้ะ ถ้าซื้อ หนึ่งถึงสอง ต้นเสียค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ทั้งโอนและแบบปลายทางเหมือนกันจ้ะ ถ้าซื้อสามต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางเลยค่ะ โทรหาป้าแมวนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก สี่ สาม หนึ่ง เก้า สาม สี่ หนึ่ง สาม ค่ะ เบอร์ป้าแมวนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า ป้าแมวจะพาไปดูบอนเลยนะคะ เอฟ ซี นะ ฝนมันขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ เก็บไม่ทันอีกนะคะ ค่ะ มีอับสรสวรรค์นะคะ อับสรสวรรค์แบบนี้นะ ใบนี้มันไม่สวยก็ทิ้งไปเลยนี่นะคะ อับสรสวรรค์นะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ เจ็ดสิบบาท พรหมพิมานก็เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ พรหมพิมานเจ็ดสิบบาทเนาะ แล้วก็มีรัศมีเงินค่ะ รัศมีเงินป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทจะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ รัศมีเงินค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้า นะคะ เดี๋ยว ค่ะ ต่อมาเป็นณเมืองนนท์เลยค่ะณเมืองนนท์หน้าสวยๆแบบนี้นะคะณเมืองนนท์กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่สามร้อยบาทค่ะ ด่างสวยนะคะ เอฟ ซี ด่างสวยมากค่ะ กระถางนี้จ้ะ ค่ะ ต้นนี้เป็นหลวงปู่แหวนจ้ะ เอฟ ซี จ๋า หลวงปู่แหวนมีต้นเดียวนะคะ ขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เอฟ ซี ขาเลี้ยงบอนสีเลี้ยงใจเย็นๆนะคะ ลูกไม้ที่ เอฟ ซี สั่งป้าเขียวป้าแมวไปนะคะ ต้นละยี่สิบบาท ค่ะ ไปถึง เอฟ ซี บางบางใบบางต้นมันก็ อ่าร่วงมั่ง ก็คือว่าอากาศมันร้อนเนาะไปถึงท่านบางท่านก็เหี่ยวบ้างใบหนึ่งสองใบเงี้ย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เอฟ ซี ตัดทิ้งไปเนาะนี่นะคะ อย่างเงี้ยป้าแมวก็เลี้ยงไว้นะคะเนี่ยเลี้ยงไว้เดี๋ยวเขาโตขึ้นมาเขาก็จะสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้จ้ะนี่นะคะป้าแมวให้ดูนะ อย่างนี้ก็สองใบนะคะป้าแมวที่ว่า เหลือจาก เอฟ ซี เลือกแล้วนะคะเนี่ยสองใบเป็นเป็นใบทรง สามอ่าเป็นหูพับมาค่ะเนี่ยนะเขาจะพับมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะเนี่ยมันพับมาอย่างเงี้ย กำลังแทงหลอดใหม่ออกมา ก็อบไว้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เลี้ยงลูกไม้อบไว้ก่อนหรือว่า ดูที่ดินเขาด้วยค่ะ ถ้าดินเขาแน่นไป หรือดินเขาดำไปแล้ว ดินหมดสภาพแล้ว เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ ลูกไม้เขาไม่ตายแล้วค่ะ เปลี่ยนใหม่แล้วเราก็เอาไปอบนะคะ เอฟ ซี เปลี่ยนใหม่แล้วเอาไปอบได้นะคะ ลูกไม้นะ เดี๋ยวป้าแมวจะก็จะพาไปดูลูกไม้สวยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไล่ไปทีละชื่อทีละกระถางกันก่อนนะคะ เอฟ ซี อ่าต้นนี้เป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะนี่ป้าแมวพาไปดูด้วยด้วยเลยนะ ขายไปด้วยเนาะ นี่นะคะ เป็นไก่แก้วมาลัยทองค่ะต้นนี้สวยมากค่ะนี่นะคะ เป็นเป็นต้นแม่นะคะป้าแมวมีต้นต้นลูกแบ่งปันนะคะ เอฟ ซี มีต้นลูกแบ่งปันจ้ะ ต้นนี้ก็จำชื่อไม่ได้นะคะนี่นะ ต้นโตแล้ว ค่ะนี่ก็เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิต เจ้าปอแก้วนะคะเจ้าวังผสมกันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตนะคะต้นนี้นะ นี่นะคะต้นสวยแล้วนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะด่าง ด่างเปิดสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะเลี้ยงลูกไม้เลี้ยงใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวเขาก็ ลูกไม้เขาเปลี่ยนหน้าไปได้อีกหลายหน้าค่ะเขาไม่ได้อยู่หน้าเดียวนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเขาด่างแบบนี้เดี๋ยวหลอดใหม่มานี่นะคะเนี่ยอันนี้ก็ออกมาเป็นด่างเหลืองนะคะ นี่นะคะต้นนี้ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะดูสิคะเนี่ยด่างแบบนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ สวยๆค่ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ นี่นะคะนี่ป้าแมวก็ตัด ตัดทิ้งเลยนะคะนี่เหลือไว้แค่นี้ค่ะนี่นะคะตัดใบทิ้งหมดเลย ป้าแมวก็เปลี่ยนดินใหม่แล้วนะคะนี่นะตัดใบทิ้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นบอนกาบนะคะใบแรกเขาจะ เนี่ยเขาจะขาวแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเขาโตไปเขาจะขาวมันอย่างนั้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ ขายให้ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทจ้ะบอนกาบนะคะห้าสิบบาทจ้ะ มีอยู่สามต้นนะคะ เอฟ ซี บอนกาบค่ะนี่ก็เป็นบอนกาบนะคะโตไปเขาจะกัดสีสวยนะคะ ห้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะกระถางละห้าสิบบาท มีนี่กระถางหนึ่งค่ะมีสามกระถางค่ะ ห้าสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวหันมาด้านนี้ค่ะ มาด้านนี้เลยเนี่ยแล้วป้าแมวพาชมนะ ค่ะอันนี้เป็นนางรากสดเทวีนะคะนี่นะคะนางรากสดเทวี ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นนางรากสดนะคะนางรากสดของป้าแมวนี่ ป้ายแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ป้ายสวยๆแบบนี้เลยเนาะนี่นะคะ ค่ะกระถางนี้ กระถางนี้มีสองต้นนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะป้าแมวขอสองร้อยบาทนะคะ มีสองต้นจ้ะ สองร้อยบาทนะคะ นี่ นี่ก็ต้นใหญ่ป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ อันนี้ก็มีสองต้นจ้ะนะคะ สองต้นนะคะสองร้อยบาทเหมือนกันค่ะสองต้นจ้ะ มาต้นนี้ค่ะต้นนี้ป้าย แบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนางรากสดเทวีนะคะ ต้นนี้ไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่แล้วเนาะ ค่ะเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ค่ะ ไก่แก้วสวรรค์ค่ะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะไก่แก้วสวรรค์นะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เพชรเจ็ดสีนะคะกัดเม็ดสีมาแบบนี้แล้วนะด่างด้วยนะคะ ป้าแมวขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี ส่งให้ฟรีนะคะ นี่นะคะเพชรเจ็ดสีจ้ะ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ เพชรเจ็ดสีมีมาแบ่งปันอยู่ที่สามกระถางจ้า นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะนี่นะคะเพชรเจ็ดสีจ้ะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อก่อนเนาะ ชื่ออะไรเอ่ย ราชพฤกษ์ค่ะ เอฟ ซี ราชพฤกษ์นะคะในกระถางมีสองต้นค่ะราชพฤกษ์นะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะราชพฤกษ์นะคะมีทั้งหมดอยู่สี่กระถางค่ะราชพฤกษ์จ้า ค่ะมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสวยๆเลยเนาะรายการส่งฟรีนะคะค่ะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อเลยนะคะเป็นคุณหญิงนะคะคุณหญิงสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะไซส์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเนาะ ห้าสิบบาทค่ะเอกราชก็ห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่ะส่วนมาพันดาวสวยๆแบบนี้นะคะพันดาวอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทจ้าสวยๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาทค่ะพันดาวอันนี้เป็นลูกไม้ของรัตนรุ่งเรืองนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ลูกไม้ของรัตนรุ่งเรืองค่ะสวยมากนะคะเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอยิ่งสวยนะคะ รัตนลูกไม้รัตนรุ่งเรืองกระถางละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่นะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะเมืองใหม่เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะนี่นะคะป้าแมวให้ดูนะค่ะยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยนะคะลูกไม้นะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ลูกไม้สวยๆเลยค่ะ สวยทุกต้นนะคะนี่เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตนะคะเวลาเขากัดสีไปแล้วเขาจะแดงสวยนะคะนี่นะคะ เป็นลูกไม้ค่ะนี่นะป้าแมวให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะนี่เลย ลูกไม้ ลูกไม้เอาไป เอาไปสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะลูกไม้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะนะคะมีแค่นี้นะคะลูกไม้นะคะป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีแค่นี้นะ นะคะต้นนี้นพเก้าค่ะนพเก้านะคะนพเก้าต้นนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่เป็นใบช้ำฉาที่ป้าแมวกับป้าเขียวเก็บมานะคะนี่ตากแดดไว้แล้วนี่ก็ อ่า โรย ปูน ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะป้าแมวป้าแมวก็ได้ทำการเลือกออกไปนะคะนี่นะนี่อันนี้เลือกออกไปแล้วนะ พวกนี้นะคะ เอฟ ซี ก็จะมีอันนี้คือเตรียมจัดส่งนะคะเตรียมเตรียมจัดส่งแล้วก็จะมีแบบนี้บ้างนะคะที่ กิ่งแบบนี้นะคะไปหา เอฟ ซี บ้างนะคะก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี ก็ ขยำรวม ใส่กระถางต้นไม้ไปได้เลยนะคะเขาเป็นปุ๋ยนะคะแบบนี้นะมีรวมไปบ้างนะคะแต่ว่า แบบนี้ไม่มีไปนะคะเป็นใหญ่แอน ใหญ่ๆแบบนี้ไม่มีไปนะคะก็จะหลงหูหลงตาไปบ้างนะคะ เอฟ ซี นะนี่นะคะกระสอบปุ๋ยหนึ่ง อย่างนี้กระสอบนี้อยู่ที่แปดโลนะคะ เอฟ ซี แปดโลอันนี้สิบโลนะคะก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะสั่งป้าแมวมาป้าแมวก็จัดตามนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่นะคะเป็นกระสอบละสิบโล สิบโลทุกกระสอบนะคะ นี่นะคะกระสอบละสิบโลจ้ะ ค่ะ เอฟ ซี บางท่านก็ถามว่าป้าแมวทำไม มันมีเป็นกล่องมาหาฉัน หนึ่งโลล่ะ แล้วส่วนที่เหลือสั่งไปสิบโล แล้วทำไมมันมาแค่หนึ่งโลค่ะก็คือว่าหนึ่งโลอ่ะเพราะว่า เอฟ ซี ให้ป้าแมว เก็บปลายทางเนาะป้าแมวก็ แยกช่างเป็น อี เอ็ม เอส ไปให้หนึ่งโลส่วนเก้าโลอ่ะก็คือส่งแบบธรรมดาไปให้นะคะ เอฟ ซี ก็จะถึงช้ากว่ากันวันเดียวนะคะช้ากว่ากันวันเดียวนะคะ เอฟ ซี นะคะระหว่าง อี เอ็ม เอส กับธรรมดานะคะอ่าธรรมดาค่าส่งมันจะอยู่ที่สี่กิโลสามสิบบาทนะคะนี่ป้าแมวคือไปถามไปรษณีย์มาเป็นค่าขนส่งนะคะก็คือไม่อยากไปส่ง อี เอ็ม เอส เพราะว่าแบบนี้เราส่งธรรมดาก็ช้ากว่ากันหนึ่งวันเขาก็ถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะถ้า เอฟ ซี สั่งป้าแมวสิบกิโลไปถึง เอฟ ซี ก่อนหนึ่งกิโลก็รับไว้นะคะก็จ่ายไปทางไปตามที่ป้าแมวเขียนบอกนะคะแต่อีกวันหนึ่ง อีกเก้ากิโลก็จะถึงตาม เอฟ ซี นะคะนี่ป้าแมวก็มาพูดมาอธิบายฝาก ผ่านช่องทาง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่สั่งใบช้ำฉาป้าแมวมานะคะค่ะมีทั้งโอนและปลายทางที่ เอฟ ซี สั่งป้าแมวมาป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั่วทุกกำลังใจเลยนะคะทั่วประเทศไทยและต่างประเทศด้วยนะคะที่ท่านสั่งป้าแมวมาเนาะป้าแมวก็จัดส่งให้ทุกท่านนะคะวันนี้ใบช้ำฉาก็ได้แห้งแล้วนะคะ นี่วันนี้แดดดีมากจ้ะป้าแมวก็จัดส่งให้วันนี้นะคะ ค่ะถ้าหากผิดพลาดประการใดอะไรป้าแมวก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ไว้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนจะไปถึงบอนสีของป้าแมว ป้าแมวก็ขอฝาก เอฟ ซี ของป้าแมวทั่วประเทศไทยนะคะนี่ป้าแมวก็ ทำไม่เป็นนะก็ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะคะนี่นะคะคือ เห็นชัดไหมเอ่ยนี่นะคะ นี่นะคะ Facebook ชื่อนี้นะคะ เอฟ ซี ซึ่งว่าน้องเขาขยันและน้องเขาเป็นคนพิการนะคะติดเตียงนะคะติดเตียงแล้วแกก็นั่งลุกขึ้นได้นะคะนี่ก็มีคนใจบุญ เอา อ่าลอตเตอรี่ไปให้เขาขายนะคะคือเขาก็ได้กำไร คือว่าขายไม่ไม่ถึงสองร้อยใบแล้วค่ะที่ป้าแมวสอบถามน้องนะคะ นี่นะคะก็แล้วแต่ท่าน จะช่วยน้องซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้หรือจะไปเป็นกำลังใจให้น้องก็ได้นะคะเข้าไป เฟซบุ๊ก ของน้องได้เลยนะคะเดี๋ยวป้าแมวมีมีเบอร์โทรน้องอยู่นะคะแต่ว่า ป้าแมวก็รู้จักน้องคนนี้มาตั้งแต่ป้าแมวยังไม่ได้มาขายบอนสีเนาะแต่ก่อนป้าแมวก็รับจ้างนวดมาก็ได้ส่งยาสมุนไพรไปให้น้องท่านเนี้ยเขากินนะคะนี่ ก็ซึ่งเขาก็ก็ดีมาแต่ป้าแมวก็ไม่ได้ไปนวดบำบัดเขาว่าจะไปนวดบำบัดเขาก็ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็เกิดช่วงโควิดพอดีนะคะ เอฟ ซี คนเรามีอะไรกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะเท่าที่เราทำได้ป้าแมวก็เป็นกำลังใจให้และป้าแมวก็เป็นกระบอกเสียงให้น้องเขานะคะน้องชื่อ น้องเนี่ยนะคะเข้าไป เฟซบุ๊ก อันนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเข้าไป เฟซบุ๊ก ชื่อนี้เลยนี่นะคะป้าแมวก็บอกน้องแล้วนะคะเดี๋ยว เบอร์โทรของน้องเขาเบอร์อะไรเนาะป้าแมวก็จำไม่ได้นะคะ ซึ่งว่าน้องเขาจะเป็นคนพิการนี่แหละค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็ขออนุญาตเขาแล้วนะเลื่อนไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นเลย ค่ะอันนี้เป็นเบอร์ของน้องนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เอฟ ซี เข้าไปช่วยน้องซื้อ ลอตเตอรี่ก็ได้นะคะนี่ป้าแมวฝากไว้ด้วยนะคะก็คือป้าแมวไม่มีอะไรที่จะช่วยเขาเนาะป้าแมวก็ทำได้ แค่นี้นะคะคนเราส่งกำลังใจหากันก็ได้นะคะ เอฟ ซี เนาะนี่นะคะ เบอร์นี้นะคะ เอฟ ซี เบอร์นี้นะคะ ซึ่งว่าน้องเขา พิการไป ครึ่งตัวเลยนะคะครึ่งตัวเลยเนาะที่ป้าแมวรู้มานะคะ ค่ะ นี่นะคะชื่อชื่อณนะคะ เอฟ ซี ชื่อน้องเขาชื่อณนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวก็ <coughs> ขอฝาก ให้เป็นกำลังใจกับน้องเขาด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะนี่นะคะเป็นเบอร์ของน้องนะคะ เอฟ ซี จ๋าป้าแมวก็เป็น เป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆที่ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปนะคะ นี่ค่ะพามาชม มาดูบอนสีสวยๆกันค่ะนานๆทีป้าแมวมาป้าแมวก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเนี่ยเป็นบอนสีที่ป้าแมวผ่าหัวไว้แล้วนะคะเนี่ย ยังไม่ได้ลงกระถางเลยค่ะเป็นเมืองเกาะเกร็ดทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เป็นลูกไม้ด่างนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้ด่างจ้ะอันนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนี่นะคะเป็นเกาะเกร็ดจ้ะ ป้าแมวก็เอามาแช่น้ำให้เขาแข็งแรงก่อนเดี๋ยววันนี้ก็จะจัดการ ลงกระถางนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเป็นลูกไม้เป็นเกาะเกร็ดนะคะไม่ใช่ลูกไม้ขออภัยค่ะ นี่นะคะเป็นเกาะเกร็ดทั้งหมดเลยจ้ะอันนี้เป็นลูกไม้ด่างจ้ะ นี่นะคะ ป้าแมวก็แช่น้ำไว้เนี่ย นี่เป็นหางหงส์ค่ะนี่นะคะหางหงส์สวยๆนะคะ นี่นะคะเป็นตะละแม่ค่ะตะละแม่กุสุมา อันนี้ป้าแมวก็ใช้น้ำหมักที่ป้าแมวทำนะคะฉีด ฉีดพ่นทางใบเลยเนาะนะป้าแมวใช้น้ำซาวข้าวนะคะผสม ผสมน้ำตาลสามช้อนนะคะแล้วก็ ยาคูนมเปรี้ยวคือป้าแมวหมักไว้ ไว้ได้สองอาทิตย์ป้าแมวก็นำมาฉีดพ่นนะคะเนี่ยฉีดหมดเลยป้าแมวฉีดหมดเลยค่ะ เอฟ ซี ลองดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็จะได้มาแนะนำ เอฟ ซี ต่อนะคะนี่นะ เนี่ยนะคะบอนที่ป้าแมวเลี้ยงไว้ค่ะ เอฟ ซี ถามว่าอ่าป้าแมวแล้วบอนด่างๆนี่นะคะที่ป้าแมวบอกว่า ให้เลี้ยงจาก อ่าต้นเขาเล็กๆนะคะ เอฟ ซี หญ้ามันขึ้นไม่มีเวลาเลย อันนี้ก็เป็น หญ้าตัวนี้เขาเรียกหญ้าหนวดแมวนะคะต้นเนี้ยเนี่ยเขาจะเป็นดอกแบบนี้มีประโยชน์นะคะ เอฟ ซี คนที่เป็นโรคหอบหืดนะคะ เอาไปตากแดดแล้วเอาไปต้มกินนะคะนี่นะคะแก้หอบหืดนะคะหญ้าหนวดแมวนะคะอันนี้ป้าแมว แต่ก่อนนั้นป้าแมวเก็บไว้เยอะมากนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เก็บแล้วนะนี่ก็คือ ธรรมชาตินะคะนี่เป็นหญ้าหนวดแมวแล้วแมวอ่ะชอบกินนะคะชอบกินนะคะนี่คือเป็นหญ้าหนวดแมวค่ะ ไปต้มแก้หอบหืดได้เออเดี๋ยว เอฟ ซี ว่าจะแมวนี่ไร้สาระคุยเรื่องบอนแล้วคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อ่าป้าแมวก็ขออภัยนะคะบางท่านก็ ก็ไม่ถูกใจบางท่านก็ถูกใจป้าแมวก็กราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี อันไหนมีประโยชน์ป้าแมวก็จะแนะนำ เอฟ ซี ก็จะได้รู้แล้วก็เอาไปไปกินไปลองได้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะอันนี้เป็นหญ้าหนวดแมวค่ะนี่นะคะเป็นแบบนี้ ค่ะ ที่ป้าแมวเลี้ยงไว้นี่คือป้าแมวตัดตัดหมดเลยเห็นไหมคะ เอฟ ซี เนี่ยเขาก็จะพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นหัวเขาเนี่ยนะเป็นหัวของเขานะคะเขาก็จะ แทงหลอดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นะคะนี่เป็นลูกไม้ด่างนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็น ยอดมงกุฎค่ะนี่นะคะยอดมงกุฎ ด่างนะคะยอดมงกุฎด่างเห็นไหมคะใบเขาจะใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยป้าแมวก็บอกว่า นี่นะคะต้นเขาจะใหญ่แข็งแรงแล้วก็เอาเอามาไว้นอกตู้เลยนะคะแบบนี้เขาลงหัวแล้วเราตัดแล้วอ่ะเราตัดแล้วเขาลงหัวแล้วนะคะเนี่ยเขาลงหัวแล้วเขาต่อมาเขาก็จะแทงก้าน ก้านเขาจะใหญ่จะใหญ่ จะใหญ่เหมือนยอดมงกุฎเลยค่ะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะของป้าแมวจะมียอดมงกุฎด่างเยอะนะคะที่ผ่า นี่นะคะนี่ก็ยอดยอดมงกุฎนะคะด่างเหลืองๆแบบนี้เนาะนี่นะคะ เอฟ ซี เป็นบอนเก่าๆจะเยอะส่วนมากของป้าแมวนะคะเออบอน บอนใหม่ๆป้าแมวก็ยังไม่ได้ค่อยเอามาเลี้ยงไว้เท่าไหร่อันนี้ก็เป็น ขุนช้างล่มหุบค่ะนี่นะคะเป็นขุนช้างล่มหุบเนาะ นะคะนี่ก็เป็นพรเจ้าสัวด่างนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเนี่ย ด่างแบบนี้นี่ก็ยังไม่ได้ทำการผ่าหัวเลยผ่าไปบ้างแล้วก็ที่เหลือก็ยังไม่ได้ผ่าเพราะว่ามันช่วงมันร้อนมากป้าแมวก็จะไม่ผ่าแล้วค่ะเพราะว่า กลัวหัวบอนขยุบบ้างอะไรบ้างนะคะอืม นี่นะนี่ก็เป็นชมพูทวีปค่ะนี่ก็เป็นต้นจอมนะคะชมพูทวีปเนี่ยป้าแมวก็เอามาเลี้ยงนอกตู้เลยเขาให้เขาลงหัว บอนเราจะสวยได้เราก็เปลี่ยนดินใส่ปุ๋ยเขา เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะจะดีมาก นะคะอันนี้ก็เป็นเพชรเจ็ดสีนี่นะคะเพชรเจ็ดสีเขาจะด่างแล้วก็สวยแบบนี้นะคะที่ไม่ด่างก็สวยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะอันนี้ เป็นเกาะเกร็ดจ้ะ นี่นะคะเกาะเกร็ด เดี๋ยว เดี๋ยวป้าแมวรอให้บอนสีของป้าแมวอ่ะแตกขึ้นมาสวยๆก่อนเดี๋ยวป้าแมวจะจัด เป็นเป็นโซนเป็นโซนให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าแถวนี้มีอะไรบ้างแถวนี้มีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ดูเหมือนแบบสเปะสปะนะคะแต่ว่าเพราะว่าบางต้นเขาเพิ่งเริ่มแทงหน่อออกมาบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะป้าแมวก็เลยปล่อยให้เขาอยู่ตามแบบนี้ก่อนนะนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่าเรือนลาหุนนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะเรือนลาหุนเขาจะเปิดแบบนี้เลยเปิดเปิดทั้งใบเลยนะคะเรือนลาหุนนะคะนารายณ์เรืองภพเขาจะไม่เปิดแบบนี้นะคะนี่เป็นเรือนลาหุนจ้ะ ต้นนี้เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะนี่นะคะเป็นนารายณ์เรืองภพ นารายณ์เรืองภพเขาจะดูตรงที่หูใบนะคะเขาจะไม่กัดหมดนะคะเขาจะกัดไม่หมดค่ะนารายณ์เรืองภพค่ะ นะคะ ถ้ากัดหมดก็จะเป็นก้านก้านจะเป็นสีชมพูข้างในจะเป็นสีชมพูคือฮกหลงนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้โห เอฟ ซี นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวป้าแมวจะพามาดูต้นนี้นิดนึงนิดนึง ขอโทษนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะชินนะบัญชร ชินนะบัญชร ดูสิคะเนี่ยป้าแมวก็มาหมกหมกไว้แบบนี้นะคะคือ ไม่รู้ว่ามันเป็นหัวอะไรบ้างต้นหัวอะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี เลี้ยงแบบป้าแมวก็ได้นะคะนี่นะนี่ หมกหมกรวมแล้วพอเขาเกิดมาแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นต้นอะไรตอนนี้ก็จะได้แยกถูกนะคะนี่นะอันนี้เป็นพิษณุโลกนะคะนี่ นี่ก็เป็นเมืองภาสารค่ะนะคะเนี่ยนะคะ ต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์ค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ก็เป็นลูกไม้ค่ะเนี่ยนะ เป็นลูกไม้ค่ะค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับ F ไปกับบอนสีของป้าแมวสวยๆนะคะ เอฟ ซี ชอบบอนสีอะไรก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะขอสวัสดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีจ้ะ โอ้ยร้อน